ก่อน เดี๋ยว
พ่อยังไม่มาไปนอนแล้วแสบก่อนเลย
มาเอง
ฮะ
มาเองเลย
ไปไหนอ่ะ
มาเองเลย
ใครอ่ะ
เอามาไปนี่เลย
ฮะ
ไปนี่เลย
ไปไหนไปนี่อ่ะ <coughs> ไป
ไปไปพี่
ไปนอนกันไป เดี๋ยวให้เล่นโทรศัพท์เอาปะ
เอา
<coughs> ไป ขึ้นไป
ไป
<coughs> ไปเชิญ เชิญดินำหน้าไปดิ เดี๋ยวให้เล่นโทรศัพท์ไป
เห็นเฮ้ยใจ อะ หมด
ยังก็ไม่ยอมขึ้นนะไอ้ตัวแสบเฮ้ย
มาดิเอา
แล้วทำไมใส่ชุดอะไรเนี่ย
กับกับ
ฮะ
กับกับ
โอ้โห
กับกับที่เหลือ
โอ้ย ต้องให้เล่นโทรศัพท์ด้วยเนาะ ถ้าไม่ให้เล่นโทรศัพท์ก็ไม่มาเนาะ
มาค่ะ
โอ้ตายแล้ว
รออยู่เนี่ย
ฮะ
หนูอ่ะ
ทำไม
หนูอยู่บ้านเราเนี่ย
ไปเก็บเลย
หนูจะเตี้ยเจ็บ
เก็บสิ
หนูจะเตี้ย
ฮะ
หนูจะเตี้ย
หยิบมาก่อน
ดูจอนจะเตี้ยมาก
นี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วโทรศัพท์อ่ะ
เย็น
ตัวเตี้ยก็ไม่ต้องเล่น
อืมมาบอกด้วย
เวลาใช้ลำบากลำบนแล้วเกิน
อ่ะพอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ
อ่ะ ให้แพ้หนึ่ง
เวลาเวลาจะเล่นโทรศัพท์ไปได้หมดอะนะ
เน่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 นี่ อุ้ยผมบ้ามาว่ะ
เล่นจังเลยโทรศัพท์
ใช่ค่ะ ไปเริ่มประเพเริ่มอ่ะ เต้น
หืม
ไปเริ่มอ่ะ
นี่ห้อยไว้ตรงนี้เนี่ยเตี้ยต่ำๆหน่อย
เหรอ เหรอ เหรอ
เออ
ไปเริ่มมาเต้น จะโชว์
หืม
เต้น
เป็นเพลงอะไร
ไปเริ่ม
ยายแลม ตำรวจมาเลย
ใจโรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลจะดูโรงพยาบาล
ใครเป็นไร
หรือ จะเลือกที่ โรงพยาบาล เยี่ยมเลย นี่เขา เยี่ยมเลยเยี่ยม ในโรงพยาบาล